เคยทำอะไรบ้าง
อืม อืม
ที่เป็นบุญเป็นกุศลน่ะเป็นเรื่องสำคัญสำคัญน่ะ
ครับ อืม
ก็ระลึกถึงได้ทุกครั้งทุกครั้งเพราะบุญไม่ได้หมดอายุสูญสลายหายไป
อืม
เพราะบุญไม่ได้วัตถุธาตุวัตถุธรรมที่เป็นก้อนๆหยิบให้แล้วจะหายไป
ครับ อืม
ตรงกันข้ามบุญเป็นนามธรรมเป็นสภาวะทิพย์เมื่อจิตนึกถึงจิตก็มีพลังแผ่พลังนั้นแหละไปเรื่อยๆทำบ่อยๆ
อืม
เทพแชกง จากวัดกังหันประเทศฮ่องกง ปัดเป่าเคราะห์ ปลอดภัย ปลดหนี้ มีโชค สนใจเช่าบูชาได้ที่ ศูนย์หกสาม แปดเก้าสี่ ห้าหกหกหก
หลวงพ่อครับมีท่านนี้เป็นเป็นพระบวชใหม่ มีคำถามอยากจะถามหลวงพ่อหลายข้อเลยนะฮะเดี๋ยวผมไล่เรียงเป็น
อ้าวแยกแยกเป็นข้อๆกันแล้วกัน
แยกเป็นข้อๆให้ท่านเพิ่งเป็นพระบวชใหม่แล้วก็เขาบอกว่าปรากฏว่าช่วงอาทิตย์แรกๆฝันเห็นแต่คนตายไปนานแล้วเช่นครูเพื่อนคนใกล้ชิดพระท่านนี้ก็เลยกรวดน้ำไปให้นะฮะบางคนลืมชื่อก็เลยนึกถึงแค่หน้าเขาปรากฏว่าฝันอีกรอบนี้มาบอกชื่อนามสกุลด้วยหลังจากปล่อยวางไม่ยึดติด ไม่ฝันอีกเลยแต่ก็ยังระลึกถึงและกรวดน้ำให้ทุกวันอยากจะถามหลวงพ่อว่าข้อหนึ่งเนี่ยคือที่เขามาแบบนี้เนี่ยคือเป็นเพราะว่าจิตคิดไปเองหรือว่ามาจริงๆครับ
ตอบตามหลัก ความฝันนั้นเกิดจากเหตุสี่ประการเริ่มตั้งแต่เทพสังหรณ์
อืม
จิตอาวรณ์ กรรมบันดาล
ฮะ
อาหารกำเริบเทพสังหรณ์อาจจะเป็นเทพตัวเทพเทวดามาให้เกิดภาพเหล่านี้ด้วยอำนาจของเทวดาประการที่สองก็คือจิตเราคิดถึงคำนึงถึง
อืม อืม
คือท่านผู้เป็นเจ้าของความฝันเนี่ย
ครับ
อาจจะไม่ได้คิดวันนี้อาจจะคิดมาก่อนหน้านี้คิดมานานคิดมาเป็น
อ๋อ
สิบยี่สิบปี
ก็เก็บอยู่ในจิตใต้สำนึกกันเนาะ
แต่จิตเก็บไว้อยู่ติดใต้ใต้สำนึก
อืม
ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าเพิ่งมาคิดตอนเย็นเมื่อวานนี้เป็นการคิดมาคิดถึงมาเนี่ยแล้วจิตอาวรณ์
<chuckles> ครับ อืม อืม
กรรมบันดาลก็คือสิ่งที่ได้ทำบ่อยๆทำประจำประจำประจำ ไหว้พระประจำฆ่าสัตว์ประจำอะไรที่มันประจำประจำอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็อาหารกำเริบก็คือ กินมากเกินไปหิวมากเกินไป
<chuckles> อืม
นอนมากเกินไปนอนน้อยเกินไปอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็จะเป็นเหตุในกรณีที่ท่านผู้ถามถามมาเรื่อง ผู้ตายวายชนเนี่ย
อืม
ก็จะมาจากลักษณะเป็นจิตอาวรณ์เคยมีความผูกพันเคยคิดถึงกันเคย
ครับ
เคยมีความอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งนานมาแล้วนะ
อืม
ทีนี้พอพอหลับเนี่ยจิตไม่มีสติควบคุมแต่จิตเป็นอิสระนะฮะยังมีจิตอยู่
ครับ อืม
จิตก็เหมือนว่านำภาพเก่าๆมาฉาย
ครับ
มาฉายดู
อ๋อ
บุคคลที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอาจจะสื่อตรงวิธีใดวิธีหนึ่งก็สื่อกันเข้ามา ทำให้รู้ชื่อรู้นามสกุลอะไรเงี้ยเพราะนั้นก็การแผ่ส่วนบุญแผ่ส่วนกุศลให้
อ๋อ
แม้เราไม่ฝันเราก็ทำให้นะเป็นสิ่งถูกต้องแล้ว
ครับท่านเลยมีคำถามต่อว่า ขอข้อคำแนะนำเพิ่มเติมหรือข้อธรรมเพื่อความแจ่มชัด
หมายถึงแนะนำในด้านไหน
เนี่ยก็คือว่าท่านก็คือกรวดน้ำไปแล้วเนี่ยถือว่าถือว่าจบเลยไหมหรือยังไงต้องทำอะไรต่ออะไรเงี้ย
อ๋อ อ่าก็คือหลังจากวันนั้นกรวดน้ำแผ่ส่วนกุศลแล้วเนี่ย ก็ควรจะทำทุกวันแผ่ทุกวัน
อ๋อ
ในช่วงที่ท่านยังเป็นพระอยู่เนี่ย
ครับ
ทั้งที่จำได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ดีทั้งที่เคยแผ่ให้แล้วก็ดีทั้งไม่เคยแผ่ให้แล้วก็ดีให้นึกอย่างนี้นึกในใจหรือจะกล่าววาจาก็กล่าวได้แต่อย่าให้ดังมาก
อืม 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 อ่า
ให้ทำทุกวัน
ครับ
แล้วอ้างบุญก่อนหน้านี้ก็ได้บุญก่อนหน้านี้ที่ก่อนบวชเนี่ยเคยทำอะไรบ้าง
อืม อืม
ที่เป็นบุญเป็นกุศลน่ะเป็นเรื่องสำคัญสำคัญน่ะ
ครับ อืม
ก็ระลึกถึงได้ทุกครั้งทุกครั้งเพราะบุญไม่ได้หมดอายุ
ครับ
ไม่ได้หมดสูญสลายหายไปเพราะบุญไม่ได้วัตถุธาตุวัตถุธรรมที่เป็นก้อนๆหยิบให้แล้วจะหายไป
อืม ครับ อืม
ตรงกันข้ามบุญเป็นนามธรรมเป็นสภาวะทิพย์
อืม ครับ
เมื่อจิตนึกถึง
อืม
จิตก็มีพลัง
ครับ
ก็แผ่พลังนั้นแหละไปทำเรื่อยๆทำบ่อยๆ
อืม ครับ
ก็แนะนำอย่างนี้
อยากฟังรายการธรรมะทำไมแบบไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ใช้กล่องวิทยุธรรมะสะดวกกว่า ติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด เก้า สี่ ห้า หก หก หก